ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆ จากช่องโชคพารวย ครับผมมื้อนี้ก็ได้พามาตามแนวทางฮานอยเนาะครับผมอาจจะลงให้ตอนบ่ายเนาะครับผมพอดีว่ามื้อนี้ไปตัดไม้ไผ่เนาะครับผมตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดฮั้วเนาะครับผมนี่ครับผม ตัดไม้ไผ่เนาะครับผมก็เลยได้พึ่งขึ้นมาเนาะครับผมได้มาก็ได้เอามาขึ้นมาเดียวก็ได้เห็นแนวทางมาก็เลยได้เอาลงฝากให้กับ FC เนาะครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับผม วันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ฮานอย วิ่ง 5 กับ 8 56 57 59 50 51 นะครับผมสำหรับสายหลุดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ 86 87 89 80 81 เน้น 85 นะครับผม มีนี่ก็จับออกมานะครับผมจับเลขเป็นคู่ออกมาให้กับ FC นะครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม 58 6 7 9 0 1 นะครับผม 3 ตัวนะครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมอันนี้แอดก็ได้จับคู่ออกมาให้นะครับผม 6 7 9 9 0 1 ครับผมนี่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับสายฮานอยนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนช่องเราด้วยนะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผมพอจะได้กำลังใจให้กับแอดจะได้ตามแนวทางเด็ดๆให้กับ FC นะครับผมนี่ก็เป็นฮานอยนะครับผมเดี๋ยวบาทนี้ก็สิเอาเล่าให้เบิ่งนะครับผมพอดีว่าจะได้ลงเทียเดียวเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ลงไปเฮ็ดธุระต่อนะครับผมวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ลาวพัฒนานะครับผม บนล่าง 82 83 95 96 72 73 74 นะครับผมสำหรับหวยลาวนะครับผมอาจารย์วัดป่านะครับผมวัดป่า สายเขมรเนาะครับผม เว้าหยังผิดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ พอดีว่าก็ได้แนวทางมาเนาะครับผม เอามาฝากให้กับ FC สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม เพราะว่างั้นแล้วก็ขอแก้ตัว เห็นพระอาจารย์เพิ่นว่าเนาะครับผม ขอแก้ตัวนะ มื้อนี้ก็ขอให้เข้าเทิงฮานอยเทิงลาวเนาะครับผม จะได้รวยๆ กันทุกคนเนาะครับผม เพราะจะได้มีเงินซื้อค่ากับข้าว ซื้ออยู่ซื้อกินแหน่จักหน่อยเนาะครับผม เว้าหยังผิดไปหรือเว้าหยังบ่ดีไปก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ เพราะว่าความรู้ยังไม่เท่าถึงการเนาะครับผม <laughs> เว้าผิดหยังก็ขอโทษขออภัยอีหลีครับผม นี่ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม หวยลาวพัฒนาเนาะครับผม แล้วก็ฮานอยเนาะครับผม ก็มีสองแนวทางนะครับเด้อ มื้อนี้เอามาฝากกันเนาะครับผม พอดีว่าลงแล้วก็ย่านบ่ทันเนาะครับผม พอดีว่าสิได้ลงไปใส่ตุ้มกุ้งอีกเนาะครับผม พอจะได้มีค่ากับคงกับข้าว ซื้อนมซื้อหยังให้ลูกกินเนาะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจเนาะครับผม ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เนาะครับผม ก็สิได้เอาแนวทางมาฝากให้กับ FC เนาะครับผม เดี๋ยวมื้อแลงจะเอาความฝันเว้าให้ฟังเนาะครับผม มื้อคืนนี้โชคฝันเนาะครับผม แฟนก็ได้แนวทางมาฝากพร้อมเนาะครับผม ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม เดี๋ยวมื้อแลง เดี๋ยวโชคเนาะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นๆ เดี๋ยวแอดสิอัปเดตให้อีกรอบนึงเนาะครับผม สำหรับความฝัน ความฝันแอดกับแฟนเนาะครับผม จะเป็นตัวใด ก็ลองพิจารณาครับผม งวดที่แล้วก็ฝันตรงอยู่ครับ แต่ตีบ่ถืกเนาะครับผม แฟนฝันว่าได้ปลาเต็มข้องเนาะครับผม ได้ปลาเต็มข้อง ก็ไปกับแอดเนาะครับผม ไปจับปลาเต็มข้อง ก็แม่เพิ่นก็ตีถืกอยู่ครับผม แต่แอดเขียนบ่ถืกเนาะครับผม ก็ขอโทษขออภัยครับผม งวดนี้เอาใหม่เนาะครับผม มื้อนี้ก็ลองเอาพิจารณาฮานอยกับหวยลาวพัฒนาก่อนเนาะครับผม มื้อนี้ก็ขอให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกคนเนาะครับผม สำหรับสายฮานอยแล้วก็สายหวยลาวเนาะครับผม หรือ FC สายบุญทุกคนเนาะครับผม ขอให้ได้บุญ ส่วนให้ได้มีโชคลาภเนาะครับผม มื้อนี้ก็ขอให้รวยๆ กันทุกคนเนาะครับผม ครับผม ถ้า FC ชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวย โชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ